ถ้าบ่ได้โยมซอยไว้มื้อนั้นเพิ่นก็จักสิบ่ได้มาฮอดมื้อนี้ดอก
วันนี้สูงเนินบ้านฉันนะครับ ได้ ขออนุญาตคลิปจากพระศรศักดิ์ ปัญญาวโรวัดป่าสูงเนินนะครับ ซึ่งวันนี้มีคลิปดีๆนะครับ เป็นคลิปที่ถ่ายวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พระศรศักดิ์
ดีล่ะคัน
ท่านไปเยี่ยมผู้มีพระคุณนะครับ สมัยเป็นฆราวาสได้ช่วยชีวิตไว้โยมทั้งสองนะครับ ไม่ใช่ญาตินะครับ แต่เห็น เด็กวันนั้นที่เป็นพระในวันนี้เกิดภาพ
แหม มีโอกาสก็เลยได้แวะมาหา
ความภาคภูมิใจนะครับ เดี๋ยวเราจะดูภาพบรรยากาศกัน พระศรศักดิ์ นะครับวัดป่าสูงเนิน ร่วมคณะภิกษุสงฆ์วัดป่าสูงเนินนะครับ
จำเพิ่นได้อยู่ตัวเนาะ
เข้า
จำเด็กน้อยคนนั้นนี่ล่ะ
ปริวาสกรรมบวชชีพราหมณ์สวดมนต์พุทธาภิเษกสมโภชพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด องค์ วัดป่าดงมดแดง โพนเพงนะครับ รัตนวาปีจังหวัดหนองคาย ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็มีโอกาสมาเยี่ยมผู้มีพระคุณนะครับ และผู้มีพระคุณทั้งสองท่านนะครับ ก็มีโอกาสได้ ทำบุญนะครับ กับพระศรศักดิ์ ปัญญาวโร พระวัดป่าสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยวรอให้ดูภาพบรรยากาศกันนะครับ ให้ดูภาพที่ดีต่อใจนะครับ ดูแล้วอย่าเลื่อนผ่านนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจคลิปดีๆนะครับ ที่ แอดมินนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน สูงเนินบ้านฉันครับ
ถ้าบ่ได้ โยมซอยไว้มื้อนั้นเพิ่นก็จักสิบ่ได้มาฮอดมื้อนี้ดอก ดีล่ะคัน
บ่ได้บำเพ็ญธรรมเลย
อืม
ยังทุกข์ยังยากคือเก่าพุ่นล่ะค่ะยังที่
อืม
ชีวิตก็ได้ บ่รู้ว่าชีวิตเจ้าของสิช่วยเพิ่นไว้คนหนึ่งอยู่ทำใด
แม่นมีโอกาสก็เลยได้แวะมาหาอืม
เป็นปลื้มค่ะ
จำเพิ่นได้อยู่ตัวเนาะ จำเด็กน้อยคนนั้นนี่ล่ะ อืม
ไป เพื่อจะหลุดพ้นค้นหา พระธรรม ป่าเขาเงื้อมถ้ำคือฉากหลังกำลังใจ อยู่กระท่อมหลังน้อยๆเล็กๆ คือมหาวิทยาลัยสงฆ์ชั้นเอกอันยิ่งใหญ่ เรียนจบการศึกษาปริญญาวัดกันที่ใจ เลวสะอาดหรือผ่องใส ดวงใจเป็นประธาน แดงสะอาดผ่องใส ดวงใจ เป็น ประธาน